นี่คือความน่าทึ่งของสถาปัตยกรรมจีนเก่าแก่อายุนับพันปี วัดเสวียนคง มหัศจรรย์อารามลอยฟ้า แห่งเมืองต้าถงมณฑลส่านซีประเทศจีน วัดเสวียนคงแห่งนี้นะฮะหน้าประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 491 ในสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยปัจจุบันอายุก็ปาเข้าไปกว่า 1,500 ปีแล้ว โดยความมหัศจรรย์ของวัดเสวียนคงนะฮะคือตำแหน่งที่ตั้งที่ติดอยู่กับริมผา แม้จะผ่านเวลามาอย่างยาวนานตำแหน่งก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แอบหวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งเบื้องหลังความน่าทึ่งของสถาปัตยกรรมเหล่านี้ ก็คือการเจาะคานเข้าไปในผาหินปูนเพื่อรับน้ำหนักนั่นเอง ส่วนภายในวัดก็จะเป็นแหล่งรวม 3 ศาสนาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื้อนั่นเองครับ ด้วยความอลังการงานสร้างเหล่านี้นี่แหละฮะทำให้วัดเสวียนคงเป็นที่รู้จักกันในชื่ออารามลอยฟ้า ซึ่งแน่นอนว่าใครที่สนใจไปเที่ยววัดเสวียนคงแบบนี้ ไปกับทัวร์ Quality Express เราได้นะ เรามีโปรแกรมทัวร์ประเทศจีนเส้นทางมณฑลส่านซีอยู่ด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ